สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่าน แล้วก็ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ได้เข้าไปดูเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง Official เนาะก็ได้เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งสะดุดตาขึ้นมา ก็เป็นโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เขียนว่าน้ำพักน้ำแรงของเด็กน้อยคนหนึ่งที่พยายามขึ้นให้พ่อแม่มีความสุข มีเงินเฮ็ดให้ครอบครัวสบาย ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยทุกคน FC พี่ๆในวง พ่อพ่อแม่แม่ในวง FC บอเทนฮักน้องอุ๋งอิ๋งที่คอย support ทุกอย่าง และขอขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง ล่านั้นก็คือพ่อไก่ครูตั้มพ่อแม่ พ่อโจแม่นุชที่ให้โอกาสล่าได้มาอยู่ในจุดนี้ พระคุณที่ยิ่งใหญ่นี้ ล่าคงหาสิ่งใดมาเปรียบบ่ได้ แม้แต่ชีวิตล่ากะแทนคุณครั้งนี้ ไม่ได้ขอบคุณที่เฮ็ดให้หนูมีโอกาสมาจนฮอดเท่าสู่มือนี้ต่อไปนี้ ต่อไปล่าจะตั้งใจสานฝันสานงานจากพ่อโจพาทีมงานสาวน้อยไปให้ถึงฝันเฮ็ดให้วงเฮามีความสุข มีเงินมีงานนำกันจ้า สู้ๆนะคะทุกคน ได้อ่านโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็รู้สึกขนลุกก็น่าดีใจกับน้องนะ น่าภูมิใจอย่างยิ่งเลยกับน้องอุ๋งอิ๋งอะน้องประสบความสำเร็จ ดูตาจากเด็กน้อยนอนข้างคอกวัวใช่ไหม วิ่งตามรถแห่ไปขอร้อง ไปขอขึ้นร้องเพลงกับรถแห่ก็มีมาแล้วนะ <laughs> ไปร้องเปิดหมวกกับพ่อไก่ในตลาดนัดสมบุกสมบันมาตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงเลยนะครับ วันนั้นโชคดีเนาะที่พ่อเอกกับแม่น้อยนะสะกิดให้น้องอุ๋งอิ๋งมาสมัคร วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งได้มาแสดงใกล้บ้านเนาะไม่ถึง3 โลทีเนาะตอนแรกน้องนั้นจะไปสมัครอีกวงหนึ่ง แต่พ่อเอกสะกิดให้มาสมัครที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เหตุการณ์ครั้งนั้นจึงทำให้น้องอุ๋งอิ๋งได้มาจุติเป็นดาวของวงการหมอลำเนาะจนปัจจุบันนี้น้องภูมิใจมากๆเลยที่น้องทำตามฝันของน้องได้สำเร็จนะจากบ้านเล็กๆ ตอนนี้น้องก็สามารถสร้างบ้านได้เป็นของตนเอง บ้านหลังโต สวยงามเลยนะครับราคาร่วม3 ล้านบาทเนาะหรือว่ามากกว่านั้นละ เพราะว่าตกแต่งภายในอีก มันก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเนาะในตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะ เด็กน้อยอายุ17 ปีเนาะร่วม ที่มีใจรักร้องเพลงตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กอนุบาลเนาะสมัยนั้นแม่น้อยก็สอนร้องเพลงเนาะ ตามโรงเรียนก็มีอาจารย์มีครูฝึกสอนตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ได้ รางวัลชนะเลิศมาหลายรางวัลเลยนะครับ ขัดเกลา จนมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็การประพฤติการทำตัวของน้องนี่น่ารักมากๆเลยนะครับรู้กาลเทศะไม่ว่าจะเณร พระเณรอะไรนะน้องก็นอบน้อมเห็นวันก่อนนะที่เณรมาหาสองรูปอะ น้องเณรมาหา เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนั่งคุกเข่ายกมือไหว้เณร ด้วยความชื่นชมนอบน้อมนะเห็นเณรแล้วก็เณรมาถ่ายรูปด้วย นี่แหละครับ น้องรู้จักกาลเทศะการวางตัวเนาะไม่ว่าจะเณรจะพระ หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาหาที่บ้านนะ น้องรู้สานะครับ เนี่ยกิริยามารยาทของน้องเนี่ยทำให้คน ผู้ที่ เป็น แม่แม่พ่อพ่อแม่แม่ FC นี่หลงรักให้ความเอ็นดูน้องอย่างมากเลยความประพฤติไม่ว่าน้องจะสัมภาษณ์อะไรก็ตามนะการพูดกันจาถ่อมเนื้อถ่อมตัวเนาะ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งจองหองพูดจาก็เป็นธรรมชาตินะไม่เวอร์อลังการนะ ในสไตล์แบบสาวบ้านๆนะ นี่แหละทำให้น้องประสบความสำเร็จทำให้มีคนรักน้องเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าน้องจะไปแสดงงานไหนก็ตามนะจะมีบรรดา FC นี่ มาห้อมล้อมนะขอถ่ายรูปให้มาลัยให้ทิป ไม่ว่าจะเต้ยลาเสร็จแล้ว น้องก็ยังอยู่หน้าเวที ร่วมถ่ายรูปกับบรรดา FC ที่หน้าเวทีเห็นไหมน้องมีความสุข ที่ได้อยู่กับ FC นะทุกๆคน แต่ก็ยังมีเนาะบางคนใน FC ที่ขี้เมาเนาะ ไปดึงน้องกระชากมือน้องเนี่ยมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเลยครับ คนเรานะที่เป็น FC นะผู้เป็น FC นะชื่นชอบ ศิลปินท่านใดก็ตาม ไม่สมควรที่จะประพฤติตัวแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่าจับมือน้องแล้วดึงน้องลงนี้มันไม่ถูกนะครับ อย่าได้ใช้กิริยามารยาทแบบนี้กับศิลปินที่เราชื่นชอบเลยนะครับมีส่วนน้อยนะครับที่มีกิริยามารยาทแบบไม่ค่อยดีนี่เนาะต่อน้องส่วนใหญ่แล้วจะเอ็นดูเมตตาน้องนะรักน้อง ไม่ว่าน้องจะไป สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวแต่ละช่องเนาะสื่อต่างๆที่มาขอสัมภาษณ์นี่ น้องจะวางตัวดีเนาะ แบบบ้านๆน่ะ น้องมันเป็นจริตธรรมชาติของน้องนะการพูดการจามีสัมมาคารวะ นะ ไม่พูดจองหอง อ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อวานก็มีแม่ FC จากเชียงรายนะส่งชุดสีแดงมาให้น้อง โอ้น้องก็ยิ้มอย่างมีความสุขเลยนี่แหละ มีแต่คนรักนะ น้องใส่ขึ้นเวทีเลยอะ รับมาปุ๊บคืนนั้น ได้ใส่ร้องเพลงเลย นี่แหละเป็นความน่ารักของน้อง น้องเห็นคุณค่า ไม่ว่า อะไรก็ตามที่พ่อแม่ FC ส่งมาให้หรือว่าให้กับน้องน้องจะเห็นคุณค่าน้องให้คุณค่าเสมอเนาะน้องยินดีรับ น้องไม่ รังเกียจรังงอนเลยนะครับน้องมีความสุขน้องมีความเต็มใจที่จะรับของที่ผู้ให้ให้มานะครับ ไม่ว่าจะ20 บาท30 บาท10 บาทน้องก็รับ ไม่มีการเกี่ยงงอนนะครับ บางท่านก็ให้เยอะ FC บางคนพ่อแม่ FC ให้เยอะน้องก็รับให้น้อยน้องก็รับน้องไม่รังเกียจเลยนะครับ นี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของน้องนะ ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหนถึงแม้ว่าจะไปเจอ ใครก็ตามเนาะที่ลำบากน้องก็จะให้การช่วยเหลือเนาะน้องก็ตอบแทนเนาะสิ่งที่น้องได้มาน้องก็แบ่งปันคนอื่นนะนี่มันเป็นนิสัยมันเป็นเสน่ห์ของน้องนะครับ มันเป็นจริตจักร้านแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องเสแสร้งปั้นแต่งเลยนะครับ